สวัสดีครับผมนะวันนี้ก็ต้องบอกว่ามาอยู่ที่ร้านนะครับผมนะเขาเรียกว่าเป็นการขายไม้ไผ่นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการที่จะต่อยอดนะสำหรับไม้ไผ่ก็คือการทำซุ้มนะวันนี้เราได้มาดูซุ้มนะครับแล้วก็ได้สั่งซุ้มไว้นะครับผมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับไม่ไกลนะจากตัวเมืองลำพูนนะครับก็เป็นร้านชื่อว่าสำเนาไม้ไผ่เนี่ยวันนี้มาโปรโมทนิดนึงนะครับแล้วก็เจ้าของร้านนี่ใจดีนะครับเจ้าของร้านใจดีก็วันนี้มาเสร็จเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราจะขนไปที่สวนกันนะครับผมนะก็จะได้มีร่มนะครับเวลาเราไปที่สวนเนี่ยนะก็จะได้ใช้นะครับสำหรับในส่วนของร่มตรงนี้นะก็สั่งเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะว่าการยกขึ้นเป็นยังไงบ้างแล้วก็เตรียมไปนะครับแล้วก็ไปไว้สวนเป็นไงนะไปดูกันครับ นี่ฮะ อ่านี่นะผมก็ ขนาดที่สั่งไว้เนี่ยนะฮะก็คือเป็นสองคูณสองนะครับสองคูณสองก็โอ้โหใหญ่พอตัวเลยนะครับต้องใช้สี่คนนะฮะในการที่หามขึ้นนะครับก็ ใช้ได้เลยนะนี่วิธีการ เอาขึ้นรถนะใส่รถกระบะไปครับ นะ นี่ นะพี่เขาก็จะยกด้านหน้าขึ้นแล้วก็ถอยข้างหลังไปนะครับแล้วก็ ยกด้านหลังขึ้นนะนี่ฮะ นี่ครับสวย อ่า นี่ครับผมเรียบร้อย เดี๋ยวไปรีวิวละเอียดกันอีกทีนึงนะครับว่ารูปทรงรูปร่างเป็นอย่างไรนะ นะครับผมนี่นะครับผม ใครที่สนใจนะครับสำหรับในส่วนของตัว ซุ้มนะครับที่อยากจะไปไว้บ้านสวนนะครับหรือไปไว้ที่บ้านก็แล้วแต่นะได้ร่มนะดูฮะใหญ่มากทำดีฮะสวยมากครับราคาไม่แพงแน่นอนนะครับ เห็นเจาะร่องเจาะรูอยู่นี่คือแบบบางทีให้ลมมันเข้าไปนะเวลาเรานั่งอยู่ข้างในนะครับดีไซน์ออกแบบเขาก็จะมีแบบมาตรฐานนะครับผมแล้วก็ เเขาเรียกว่าอาจจะดัดแปลงเนาะตามที่เราชื่นชอบอีกทีหนึ่งได้นะนี่นะครับเตรียมไปส่งที่สวนนะครับเดี๋ยวไงเราไปดูกันต่อนะที่ที่สวนกันก็ฝากไว้ด้วยครับใครที่สนใจนะสำหรับการสั่งซุ้มนะครับหรือว่าจะเป็นแค่ไม้ไผ่นะหรือจะเป็นโอ้ไม้ยูคาเนาะนะครับโอ้โหเพียบเลยนะครับเพียบเลยนี่ฮะ นะต้องการที่จะ ใช้นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ที่ร้านนี้แล้วกันนะนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไงติดตามเดี๋ยวก็ไปดูกันที่สวนอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างในส่วนของตัวซุ้มตัวนี้นะครับที่เอาไว้บ้านสวนนะขนาดสองคูณสองนะครับผมนะไป ครับผมตอนนี้เขาก็ทำการมัดแล้วก็เดี๋ยวลำเลียงเตรียมไปที่สวนกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนฮะ ถึงสวนเรียบร้อยแล้วนะ ครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะ ไป ลงกัน
ลอง
ชนแล้ว
ต่อไปนะ ลอง เข้าเข้ามาเข้ามา หนึ่งสองสาม มาถึงเลย ไปกี่แตก เดี๋ยวสองอันเดียวอันอันเดียวอันเดียว ตัด ไป
อ๋อแตกแล้วกันนะ
แต่แล้วแต่แล้วนะ
ถ้าเป็นอิฐแดงนี่ถึงไหนจะ
ไม่ได้แล้ว
ตัวนอนนะตัวนอนแน่นๆแบบ
ตัวนอนโอเค แต่ให้ไปซื้ออีเดียมาแล้วเลยพี่
อ่า
ซื้ออีเดียนะโอเคอยู่
ตัวนอนแล้วแข็ง
ได้อยู่ได้อยู่ เอากวงให้มันโดนดิน <laughs> การปวก
อะไร
โอเคครับก็ลงเสร็จเรียบร้อยอ่านี่มาอยู่ที่สวนกันครับ นี่ฮะ โอเคนะครับนี่ ก็ถือว่า เอาไว้นะครับผมกันแดดกันฝนได้อยู่นะครับนี่อันนี้ก็คือเป็นเพิง <laughs> ตอนแรกที่ยังไม่มีนะ เดี๋ยวไงค่อยมารีวิวกันครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ นี่ฮะก็ถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็ สามารถที่จะดูนะครับข้อมูลเนาะหรือว่าชื่อร้านนะฮะ ได้ข้างหน้านี้นะครับผมจะเอาเอ่อคือจะเป็นทางเข้าแหละฮะแล้วก็เดี๋ยวมีไม้นะครับที่จะเอามาวางใส่ตรงร่อง นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลูกพี่ใส่ ไม้เลยฮะ นี่ก็ทีมงานนะครับของเจ๊นะฮะที่เอามาส่งวันนี้ก็ต้องบอกว่ามานะครับที่สวนเลยนะฮะนี่ถมดินเรียบร้อยอะถมดินเรียบร้อย จริงๆด้านหน้านี้ก็คือที่เปิดไว้เนี่ยนะครับเราจะเอาไว้กันบางทีมีหมามีอะไรมานะเราก็กันไว้นะครับ นะด้านข้างมีเขาเรียกว่า เจาะรูนะเป็นระบายอากาศเดี๋ยวไงรีวิวกันอีกทีนึงนะครับผมนี่ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันนะที่เอามาไว้นะครับสำหรับบ้านสวนนะนะครับเดี๋ยวไงข้อมูลนะครับผมร้านก็สำเนาไม้ไผ่นะฮะ search ข้อมูลได้นะครับแล้วก็ใครที่สนใจ ก็สามารถที่จะ หาดูได้นะครับเป็นซุ้มสวยๆนะครับซุ้มสวยๆหรือบางทีมีแค่นะมีไม้ยูคาพวกนี้นะครับผมนะก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะวันนี้ขอบคุณมากครับยังไงก็เดี๋ยวติดตามต่อไป สำหรับรายละเอียดนะครับผมนะก็ขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ